ทำไมถึงไม่หิวแล้วชาพิน ชาพินกินไปแล้วค่ะ งั้นพี่กินเองนะ อ้าว อารัน รุ่นพี่อารัน เธอเป็นบ้าอะไรชาพินฮะ ชาพิน ทำไมเธอถึงไปกันกระสุนปืนให้คนอื่น แล้วตัวเธอล่ะ เธอรู้ไหมว่าเธอเกือบตายนะ ฉันเป็นห่วงเธอขนาดไหนรู้บ้างไหม เป็นห่วงเหรอคะ ฉันพูดอะไรออกไปเนี่ย เป็นห่วงอะไรของเธอเล่า ฉันพูดว่าแม่ของเธอจะเป็นห่วงเธอขนาดไหน ไอรัน แต่ฉันได้ยินว่า ได้ยินว่าแม่ใช่ไหม ไอ้นาย ไม่ใช่คือ ใช่สิ <laughs> ได้ยินเหมือนกันใช่ไหมวะ ไอ้นาย เหมือนกันเลยอะ ไอ้ทันโตะ ทุกคนคะ ไปเดินเล่นที่หลังโรงพยาบาลดีไหมคะ ตรงนั้นน่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ ใช่ๆไปกัน แต่ว่าผมไม่ไปนะ ทำไมล่ะคะพี่นาย ต้องไปเคลียร์งานครูก่อนนะสิ ไม่ได้ส่งงานครูมาหลายงานแล้ว ฉันฉันละกลัวติดศูนย์ติดรอ ฉันขี้เกียจตามแก้อีกอะ ไอ้นาย แกเป็นเด็กเรียนเก่งกว่าฉันไง เพราะฉะนั้นแกต้องทำได้ ขอบคุณ ไอ้อารัน พวกเขาคงมีความสุขกัน ภายใต้ความทุกข์ของฉัน ทำไมโลกมันช่างแสนโหดร้ายอย่างนี้นะ ทำอะไรอยู่หรอสาริกามินตรา พี่สุรินสามาดา มาที่นี่ได้ยังไงคะ ฉันก็นั่งรถมาสิ จะให้ฉันบินมาหรือไงล่ะเมษา สาแค่ถามพี่มาลินเองนะ แล้วไงล่ะ ที่ฉันสั่งเธอ เธอทำเสร็จหรือยัง ไม่ พี่สุรินสามาดา สาทำไม่ได้ สาไม่อยากทำร้ายเพื่อนของสาอีกแล้ว สิ่งที่พี่สั่ง เธอทำไมไม่ทำให้สำเร็จสักอย่าง ถึงว่าทำไมไม่มีใครรัก ก็เธออ่อนแอไงล่ะ พวกคนดีก็อย่างนี้อะเนาะ สาไม่เคยคิดเลยว่าพี่เมลินจะชั่วขนาดนี้ ก็ดีกว่าเธอแล้วนะ ทำดีทำไม ทำมาเขาเห็นค่าไหม ก็ไม่นี่ อะไรที่ฉันสั่งเธอก็ทำทำไป สาไม่อยากเป็นคนเลว แค่นี้สาก็เลวพอแล้ว เอิม แกกล้าดียังไง มาขัดใจฉัน ยีน้องตัวดี สาขอโทษค่ะ สาจะไม่ทำอีกแล้ว หยุดนะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ชาชาพิน ฉันได้ยินทั้งหมดแล้วเมษา ตำรวจมาได้ไงเนี่ย ฉันไม่ได้ทำอะไรนะคะ คือฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ เธอไม่ต้องมาเสแสร้งหรอกนะ หลัวๆใจเย็นๆก่อน นั่นรุ่นพี่เรานะ รุ่นพี่เหรอ รุ่นพี่ของเราจะไม่ต้อง จะไม่มีจิตใจที่เลวขนาดนี้ หลัวจะไม่ยอม ชาพินเธอก็ห้ามฉันไม่ได้หรอก ตามใจเธอแล้วกันนะหลัว เมษาฉันขอโทษนะ ที่ฉันเข้าใจเธอผิด ฉันก็ขอโทษเธอนะ ที่ฉันทำร้ายเธอ งั้นต่างคนต่างหายกัน โอเคนะเมษา เรากลับมาเป็นเพื่อนกันนะ ขอบคุณนะชาพิน ตอนนี้เธอก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วนะเมษา เมื่อไหร่เธอจะบอกนายล่ะเมษา ขอสักพักนะ ตามใจเธอนะเมษา เธอทันไหมเนี่ย ฉันต้องมาก่อนที่รุ่นพี่อนันต์จะมาให้ได้สักสิบยี่สิบนาที ตอนนี้เพิ่งเจ็ดโมง ต้องรีบไป อ้าว รุ่นพี่อรันมาไวจังคะ เพิ่งเจ็ดโมงเองนะคะ เธอก็ไวนี่ ฉันพาเธอมาตอบแทนที่เธอช่วยฉันไว้ ไม่ต้องหรอก ไม่ต้อง ไม่ต้องหรอกนะคะ ต้องสิ เพราะอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเรา ที่นี่สวยมากเลยนะคะ นึกถึงตอนที่เราเคยอยู่ เอ้ย เล่นด้วยกันเลยค่ะ ใช่ ตอนเด็กอะเรามีความสุขกันมากเลยเนาะชาพิน แล้วทำไมรุ่นพี่ไม่ทำแบบนั้นล่ะ ก็โตแล้วอะไรอะไรก็เปลี่ยนไปฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีก รุ่นพี่ยังคิดว่าชาพินเป็นคนผิดอยู่เหรอ เธอรู้ได้ยังไงอะ เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกค่ะ สำคัญที่ สำคัญที่ ที่อะไรเหรอชาพิน ที่ว่ารุ่นพี่ รู้สึกยังไงกับ ตอนเด็กๆคะ ฉันน่ะเหรอ ฉันรู้สึกยังไง เนี่ย เหรอ เออ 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 นี่ฉันทำอะไรลงไปนะ ขอโทษนะชาพินคือฉันเห็นเธอว่าเป็น เป็น เป็นแม่ฉันน่ะ แม่เลยเหรอคะ ใช่ใช่วันนี้ เธอเหมือนแม่ฉันมากนะ เหมือนแม่เหรอคะ ใช่ ฉัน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 ขอโทษนะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจ นี่ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ทำไมเวลาฉันมองหน้าชาพิน จะ ทำไมตอนที่ฉันสบตากับเธอ มันดูสว่างไสวเหมือนโลกนี้ไม่มีความมืดอีกต่อไปแล้ว มันทำให้ฉันลืมทุกสิ่งทุกอย่าง อยากแค่จะมองหน้าเธอ เพียงผู้เดียวเท่านั้น ทำไมเวลาฉันมองหน้ารุ่นพี่แบบนี้ มันรู้สึก เหมือนอยู่บนสวรรค์ เหมือนโลกนี้มันไม่มีความมืดอีกต่อไป มันเหมือน กับสิ่งเล็กๆที่ฝังอยู่ในใจ เมื่อตั้งแต่เรา พบกันครั้งแรก จนปัจจุบันที่เรารอกันมามันช่างเนิ่นนาน มันรู้สึกอิ่มเอมใจยังไงก็ไม่รู้สิ แต่ มันควรจะดีถ้าหากเราไม่คิดนะ เฮ้ย นี่มันฝนตกนี่นะ ที่นี่ก็มีร่มให้เข้าแล้วด้วยอะ แป๊บนะชาพีเดี๋ยวฉันมา รุ่นพี่จะไปไหนเหรอคะ ไปไหนของเขานะ เอ๊ะ ฉันเอาร่มมาแล้ว วันนี้อากาศน่าจะแปรปรวนนะนะ เข้ามาในร่มสิ ร่มนี่มันเล็กมากเลย เราต้องอยู่กันแบบชิดๆอย่างนี้ ไม่เบียดมากใช่ไหมชาพิน ไม่ค่ะ ชาพินอยู่ได้ค่ะ ฝนจะตกแล้วนี่นะคะ สายลุง ไหนชาพิน ที่นี่ไม่เคยมีสายลุงมาก่อนเลยนะ เป็นครั้งแรกที่มา ที่เมืองซากุระของเรา ปกติสายลุงก็มานะคะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมที่นี่สายลุงไม่ค่อยมากันเนาะ เป็นเพราะมัน มันก็ไม่ เอ๊ะซากุระมาจากไหนเนี่ย จริงด้วยชาพิน แถวนี้ไม่มีต้นซากุระนี่ แค่หอประภาคารนั่นแต่ฝนตกเราขึ้นไม่ได้ไหมคะเนี่ย ขึ้นไม่ได้ไงล่ะ วันนั้นเขาห้ามขึ้นไปไม่ใช่เหรอชาพิน จริงเหรอคะ ชาพินทำไมตอนเราเดิน มัน มันมี เอ่อ ดอกซากุระร่วงหล่นล่ะ แถวนี้ก็ไม่มีนี่ หรือว่าตัวเรามีจุดกำเนิดของต้นซากุระ รุ่นพี่ก็บ้าบอนะคะ คิดได้ไงเนี่ยรุ่นพี่ เลิกจับมือฉันได้แล้ว ทำไมล่ะคะ ที่ฉันจับมือเธอก็เพื่อว่าฉันกลัวเธอจะล้มตกสะพานน่ะ จะยิ่งเซ่อซ่าอยู่ด้วยรุ่นพี่อ่ะเดี๋ยวเตะนะพี่ เธอกล้าเหรอ ฉันก็ไม่กล้าอะไรอ่ะ เฮ้ยอ้าย ใจหายวาบเลยอ่ะ เธอกลัวน้ำเหรอเนี่ย โอ้ มานี่ชาพินน้ำมันก็ไม่ได้ลึกอะไรขนาดนั้น ฮะ ไม่ลึกเหรอรุ่นพี่ รุ่นพี่คิดไงอยู่ มา สำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็จะคิดว่าตรงนี้คือน้ำที่ ที่สูงมาก แต่เอาตามตรงนะชาพิน มันไม่ลึกอะไรขนาดนั้นนะ พี่ช่วยครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วกันนะ สุดท้ายแน่นะคะ แน่สิ หรือว่าจะปล่อยเธอเดินตรงนี้ล่ะ ไม่เอาดีกว่าค่ะ ไม่เอาก็ต้องเอาแล้วเพราะมันถึงแล้วล่ะ จะเพิ่งปล่อยชาลงไปนะคะ ว้าย ชาพิน บัก มาแล้วชาพิน ขออภัยที่มันบักนะคะ ชาพิน ชาพินเธอว่ายน้ำได้เก่งมากๆเลย น้ำขึ้นสูงเนาะชาพินเนาะ ไปชาพินว่ายน้ำเป็นแอล แอโรบิก สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยค่ะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย ปิดเทอมแล้วดีใจจัง แต่ว่าวันจันทร์ก็ต้องไป เพราะว่าครูเขาจะทำภาพมัดย้อมเป็นของที่ระลึกนะคะ ซึ่งมันจะทำสวยหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจได้ แล้วก็ยังไม่แน่ชัดนะคะ ถ้าอยากเข้ากลุ่มแต่งการ์ตูนก็ คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวมันส่งลิงก์ไว้ให้นะ อันนี้ในเฟซนะคะ ในแชทนะ